แช่น้ำหน่อย
ในมืออ้อนี้นะคะเพื่อนๆมันคือเถาของต้นพาโหม พาโหมกระพังโหม ตดหมูตดหมานะคะเพื่อนพอดีว่าอ้อมาสาวเครือพาโหมจะเอาไปทำการชำค่ะเพื่อนมีเพื่อนๆหลายท่านอยากจะได้ต้นกล้าพาโหมหรือกระพังโหมตดหมูตดหมาที่เอาไปใช้แบบทำข้าวยำใต้เงี้ยเนาะเป็นสมุนไพรนะคะเพื่อนแก้หลายโรคเหมือนกันเดี๋ยวอ้อได้ใส่สรรพคุณพาสรรพคุณของพาโหมไว้ท้ายคลิปนี้ใครที่สนใจอยากจะได้ต้นพร้อมปลูกพาโหมมาเอารากมันมา อันนี้อ้อก็กำลังจัดหาอยู่นี่รากมันเดี๋ยวจะไปชำทั้งกิ่งทั้งใบชำง่ายค่ะเพื่อนติดง่ายใครที่สนใจอยากจะได้ต้นไปปลูกก็ ศูนย์ แปด เจ็ด หก ศูนย์ หก เก้า เก้า ห้า ห้า ไอ ดี ไลน์ A U N G S A R A ศูนย์ เก้า อ่านว่าอังสราศูนย์เก้ากับสมุนไพรกระพังโหมพาโหมตดหมูตดหมาขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามค่ะสวัสดีค่ะ